เรื่องจริงผ่านจอ เหตุการณ์ระทึกครั้งนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ดูแลของสถานีตำรวจภูธรนาว่าจังหวัดนครพนม เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่เพื่อเข้าจับกุมชายรายหนึ่งตามหมายจับคดียาเสพติด ผู้ต้องหาขัดขืนการจับกุมและก็ต่อสู้จึงเกิดการชุลมุนขึ้นตามภาพวิดีโอที่นายตำรวจหนึ่งในชุดจับกุมบันทึกไว้ได้
ปล่อยพี่ ปล่อยปล่อยพี่ โดนแล้วโดน มา
แต่จริงจุดนี้คือแกจะมาพักคือรับข่าวว่าแกจะมาพัก มาพักกันมันเป็นกระท่อมนาอยู่กลางป่านะครับ
ครับ
เข้าไปไปแล้วมันไม่ไม่มีคนอยู่ ก็เลยก็เลยให้แยกกำลังพอแยกยังไม่ถึงห้านาทีเข้าไปนะครับก็มีลูกน้องอีกคนหนึ่งที่ร้องว่าไอ้ไอ้นี่เข้ามาแล้วนะครับ
อ่า อืม มันอยู่ในกระท่อมนาเนาะ
เข้ามา ไม่ไม่ครับมันเดินมาจากข้างนอกครับไอ้นี่เข้ามาปั๊บมันก็มองมองมามาหาผมกับปฏิวัติ
ครับ
พอมองมาปั๊บหนึ่งมัน มันก็หันกลับไปหาปวลิที่ยืนอยู่คนเดียวนะมันก็วิ่งไล่ไล่ฟันนั้นนะครับ
ครับ อ๋อ
เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามเข้าจับกุมแต่มันไม่ง่ายครับเพราะผู้ต้องหามีอาวุธมีดพร้อมที่จะต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ที่ไม่ทันตั้งตัว
มา
หมายจับเกี่ยวกับ คดีเสพครับ คือจากการสืบสวนนะครับลงพื้นที่แล้วก็รู้ว่าผู้ต้องหาตามหมายจับรายนี้ได้ไปพักอาศัยอยู่ที่กระท่อมนะครับอของหมู่สี่ชุดสืบสวนเลย นำหมายจับที่จะไปจับ
ครับ
เป็นลักษณะนี้นะครับนำหมายจับไปในลักษณะแต่พอไปถึงไปถึงก็ลักษณะว่าผู้ผู้ต้องหานะครับก็พอเจอตำรวจก็ถือมีดสองด้วยด้วย
ครับ
สองข้างเลย
อ๋อสองข้างเลย
วิ่งวิ่งใส่เลย
แสดงว่าพร้อมพร้อมที่จะสู้เลย
ใช่ครับใช่ครับคือคือพร้อมกับตะโกนว่า
อ๋อพร้อมที่จะสู้
มึงมาโหลดตำรวจกูบ่ย่านกูสิฟันมึง
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจบาดเจ็บสองนายจากการถูกผู้ต้องหาใช้มีดฟัน ผู้บังคับหมู่งานสืบสวนบาดเจ็บถูกฟันที่แขนขวาส่วนรองสารวัตรสืบสวนถูกอาวุธมีดฟันเข้าที่ศีรษะเย็บไปสามเข็มครับ หลังจากจับกุมผู้ต้องหาได้แล้วผู้ต้องหาก็โดนแจ้งข้อหาหนักถึงห้าข้อหาด้วยกัน
มือหนึ่งแกกำมีดไปแล้วข้างซ้ายนะเพราะมันแกสองถือสองมือแต่มือมือข้างขวามันมันหลุด
อ๋อ
มันจะเงื้อมาฟันนะมาฟันปฏิวัติผมก็เลยพุ่งเข้าชาร์จ
อ๋อชาร์จมันก็โดยโดนพี่ก่อน
ครับมันนี้มันมันจังหวะเขาช้ากว่ามันนะครับมันฟันขึ้นมาก่อน
อ๋อ อ๋อ
มันก็เลย <laughs> โดนศีรษะตาม
โดนโดนฝั่งนี้เนาะเอียงให้ดูนิดหนึ่งครับพี่อ่ะชี้ให้ดูนิดหนึ่งครับตรงนี้เนาะกี่เข็มครับพี่
ครับ สามเข็มครับ
สามเข็มเนาะ
เหตุการณ์นี้นับเป็นอีกคดีหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเผชิญหน้ากับคนคลั่งยาเสพติด อีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์ พลเมืองดีเห็นคนร้ายใช้อาวุธปืนก่อเหตุยิงเข้าบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ขับรถจักรยานยนต์หลบหนีจึงรีบขับรถตามเพื่อหวังเก็บหลักฐานทะเบียนรถและรูปพรรณสันฐานของคนร้าย แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับคนร้ายรู้ตัวว่าโดนขับรถตามจึงจอดรถแล้วใช้อาวุธปืนยิงใส่รถพลเมืองดี
มันเข้าไปเป็นก้อนนะถ้าเกิดว่าถ้ามันถ้าเกิดรถผมเลยไปกว่านี้อีกสักหน่อยนึง มันน่าจะตั้งลำกล้องได้ได้ง่ายขึ้นแล้วมันก็น่าจะบุ้งเข้าไป ตรงนี้ก็เรียบร้อยเลยเพราะมันก็ต้องทะลุเข้าไปในรถผมแล้ว ครับหรือถ้าเกิดผมขี่ช้ากว่านี้ถ้าเขาจอดรถแล้วก็หันมาใส่หน้ารถผมก็ โดนคู่เลยลูกน้องผมอีกคนหนึ่ง ประมาณใกล้ๆบ่ายโมงครับเที่ยงกว่าๆแล้วก็ผมก็ยืน ช่วยเขาทำก๋วยเตี๋ยวทำอะไรอยู่ตรงหน้าร้านเนี่ยแหละครับผม เสร็จปุ๊บคนร้ายก็ขับรถมามาจอดอยู่ตรงข้างๆข้างๆร้านเป็นเป็นบ้านคน ครับแล้วก็ทีแรกผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรพอได้ยินเสียงดังปั้ง ปั้งแรกผมก็นึกว่ายางระเบิดผมก็ไม่ได้สนใจไม่ได้อะไรก็คิดว่ามันเรื่องปกติยางระเบิดพอปั้งที่สองเราก็เอ๊ะเสียงอะไรวะก็ยังก็ยังคิดว่าเฉยๆอยู่ พอปั้งที่สามผมก็เอะใจแล้วผมก็เลยถามเอ่อเด็กในร้านว่าเฮ้ยเสียงอะไรเงี้ยเด็กก็ไปดูปรากฏว่าพี่เขยผมก็อยู่ใกล้ๆกันพี่เขยผมหันไปเห็นพอดีก็บอกว่าเฮ้ยไอ้ไอ้นี่มันยิงนกพิราบเอาปืนมายิงนกพิราบผมก็ฮะเหรอผมก็เลยหันไปมองมองมองตามเนี่ยมองตามจุดที่ได้ยินเสียงอะพอหันไปมองปุ๊บปรากฏว่าเห็นคนร้ายนะครับกำลังเอานัดที่สี่เหลือขึ้นมาแล้วก็บุ้งเข้าไปอีกนัดที่สี่ ผมบอกเฮ้ยไม่ใช่ยิงนกพิราบแล้วมันยิงเข้าไปในบ้านบ้านคน เสร็จปุ๊บเนี่ยพอมันยิงเสร็จปุ๊บเนี่ยคนร้ายก็ขึ้นรถแล้วก็สตาร์ทรถหนีไปขี่มอเตอร์ไซค์ฟีโน่หนีไปผมก็เลยตะโกนบอกลูกน้องบอกหมูขึ้นรถ ไปเอาทะเบียนรถกับรูปพรรณให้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 ตำรวจไปไปก็ตามไปก็ขับรถไปมันก็เอ่อออกไปทางเส้นเลี่ยงเมืองผมก็เลยตามไปประมาณสักครึ่งกิโลก็ไปเจอพอไปเจอปุ๊บผมก็ตั้งกล้องถ่ายวิดีโอไว้แล้วก็พยายามจะเข้าประชิดเพื่อจะให้ได้เลขทะเบียนเพราะมองเห็นทะเบียนไม่ชัด
คือบ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านหลังที่สี่กับหลังที่ห้าที่เกิดเหตุแล้ว บ้านพี่อยู่ห่างไปประมาณห้าสิบเมตร ตอนที่เขายิงอ่ะพี่ได้ยินจนนัดที่สี่กับนัดที่ห้าแล้วนะคะ คือพี่ตัวพี่ยูเนี่ยอยู่หน้าร้านพอดี จุดแรกที่เขายิงเนี่ยเขาเข้ามาเนี่ยเขายิงหมาตายตรงนี้ก่อนค่ะ ไอ้มอคค่าตายแล้วแถวรถไถเนี่ยค่ะสาเหตุที่มอคค่าตายเพราะว่ามอคค่ามันได้ยินเสียงคนมาโวยวายมันก็เลยเห่ามันก็ก็ยิงมอคค่าตายตรงนี้ก่อนแล้วเขาก็มายืนตรงนี้ถามหาว่านุอยู่ไหมนุอยู่ไหม แล้วคนที่กอก เอ่อข้าวโพดอยู่ตรงเนี้ยก็ไม่ตอบเพราะว่าตกใจ
แต่เขาไม่ได้ทำอะไร
เขาไม่ได้ทำอะไรคนนี้ค่ะเขาก็เดินไปหายายยวงกับยายตุ่นซึ่งนั่งอยู่ข้างในแล้วก็ยิงเนี้ยจะเห็นรอยกระสุนตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะเขาก็ยิงยังเห็นรอยกระสุนอยู่เลย เห็นไหมคะพอโดนยิงตรงนี้เสร็จปุ๊บเขาก็เดินย้อนไปข้างหน้าค่ะเดินย้อนไปข้างหน้าแล้วก็ไปยิงที่บ้านนุอีก รอยกระสุน อันนี้คือรอยกระสุนที่ที่พี่ตัวเห็นตรงข้างหน้าแล้วพี่ตัวก็ขับรถตู้ตามอะค่ะ
ภาพชุดนี้ถูกบันทึกได้จากบ้านหลังดังกล่าว คนร้ายตั้งใจเข้ามาก่อเหตุโดยยิงสุนัขตายก่อน แล้วก็เดินเข้าไปภายในบ้าน โดยมีการพกพาอาวุธปืนลักษณะท่าทีเกรี้ยวกราดคล้ายกับว่าโมโหอะไรมาสักอย่างจึงมาก่อเหตุ คนร้ายเดินเข้าไปในบริเวณบ้านแล้วยิงเข้าไปในตัวบ้านสองนัดด้วยกัน ก่อนจะขับรถจักรยานยนต์ออกไป โชคดีครับคนในบ้านไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ นี่คือจุดเริ่มต้นของการไล่ล่าคนร้าย พลเมืองดีขับรถตามคนร้ายไปทันที ขับไปได้สักระยะหนึ่งคนร้ายเริ่มรู้ตัวว่ามีรถขับตามมาเพราะจากพฤติกรรมคนร้ายจะคอยเหลียวหลังมองด้านหน้าด้านหลังด้านข้างอยู่ตลอดเวลา เมื่อคนร้ายมั่นใจแล้วว่ามีรถขับตามมาจริงๆเหตุการณ์ที่พลเมืองดีไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้น คนร้ายจอดรถแล้วใช้อาวุธปืนยิงไปที่รถของพลเมืองดีพลเมืองดีจึงขับรถหนีออกไปเพราะเกรงว่าคนร้ายจะตามมายิงซ้ำ เมื่อพลเมืองดีมั่นใจว่าคนร้ายไม่ตามมาจึงขับรถวนกลับไปก็พบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงจุดเกิดเหตุแล้วก็เข้าทำการจับกุมคนร้าย
พอขี่ออกมาดูตรงทางแยกอ่ะก็เห็นว่ามีคนมุงแล้วก็มีตำรวจ นะครับมีตำรวจ จับตัวคนร้ายไว้แล้วแล้วก็มีเรื่องแล้วผมก็เดินเข้าไปดู
จุดเริ่มต้นเนี่ยอันนี้คือจุดภาพรวมที่เกิดเหตุทั้ง ทั้งหกจุดนะครับ ซึ่งมีรายละเอียดอยู่ในข้อเท็จจริงทั้งหมด เฉพาะ เฉพาะเกิดในในในส่วนของหนองปิงเนี่ยเกิดถึงสามจุด จุดที่หนึ่งจุดที่สองเริ่มที่หนองปิงก่อน นะครับได้ไปจุดที่สามจุดที่สี่ห้าเนี่ย ไปไปที่โกกพระตามไทม์ไลน์ห้วงเวลานะครับรายละเอียด แล้วกลับมาจุดที่หกเนี่ยจุดที่มายิงรถตู้แล้วก็มามามาเจอเจ้าที่สกัดกั้นของชุดผู้กองเก่งกับคณะ ในวันดังกล่าวนะครับเหตุเกิดประมาณราวๆเที่ยงครึ่งของวันที่สิบเก้ามกราเนี่ยนะครับ ซึ่งข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เกิดในพื้นที่ของสองอำเภอด้วยกัน ในส่วนของอำเภอเมืองนั้นก็คือเขตรับผิดชอบของสภ.หนองปิง และโกกพระ ในข้อเท็จจริงรายละเอียดที่เกิดขึ้นวันนั้นเนี่ย ผู้ต้องหาเนี่ย ได้ก่อเหตุถึงหกจุดด้วยกัน จุดแรกเนี่ย นะครับกับจุดที่สองเนี่ยก็คือในที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ติดกันทำเป็นสองจุด นะครับซึ่งได้ก่อเหตุใช้อาวุธปืน ลูกซองขนาดเบอร์สิบสองเนี่ยยิงนะครับซึ่งเกิดในพื้นที่หนองปิง หลังจากก่อเหตุเสร็จเนี่ย นะครับได้ไป ปฏิบัติ ก่อเหตุอีก ในพื้นที่อีกสามจุดในพื้นที่ของของพื้นที่โกกพระ
ในวันดังกล่าวคนร้ายได้ก่อเหตุมาแล้วก่อนหน้านี้ คนร้ายใช้อาวุธปืนชนิดเดียวกันยิงชาวบ้านเสียชีวิตสองรายหลังจากนั้นก็ตระเวนไปตามจุดต่างๆจนมาถึงบ้านหลังสุดท้ายที่ถูกบันทึกภาพไว้ได้จากกล้องวงจรปิด สรุปก่อเหตุรวมหกจุดด้วยกันครับ
บ้านคนเสียชีวิตครับใช่เขายืนยิงอยู่ที่ข้างนอก มาถามหาคนชื่อ พรตะพรแล้วก็เขาก็พอมีคนบอกว่าไม่มีไม่มีเขาก็ยิงเลย
เขาปืนมือนึงขับมอเตอร์ไซค์มือเดียวมาถึงมาจอดแล้วถามหาคนชื่อพรในโต๊ะสนุก อ่าโต๊ะสนุกบอกไม่มีไม่มีเขาก็ วิ่งหนีกันเพราะเห็นมีปืนนะแล้วเขาก็ออก ออกมาเข้าไปเปิดประตูยิงบ้านนู้นเลย คนนั้นเขานั่งอยู่เฉยไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อเขาไม่ได้อยู่ที่โต๊ะสนุกใช่ไหม
อ่าบ้าน เขาจะมีอาการแบบเนี้ยประจำ ออกก่อเหตุอย่างเงี้ยประจำแต่ยังไม่มีใครเคยเสียชีวิตไงฮะ เขาจะเหมือนกับ ยาเสพติดอ่ะเหมือนเหมือนเมายาบ้าอะไรเงี้ยประจำเลย
คนแถวบ้านเขาเนี่ยยังเคยคุยกับผมว่าเมื่อไหร่ตำรวจจะมาเอาไปอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเล่นปืนอ่ะเขามีปืนอ่ะ ก็ไปไหนมาไหนก็ถ้าเห็นเขาเดินคนแถวนั้นถ้าเห็นเขาสะพายปืนนี่ทุกคนต้องหลบหมด คือไม่กล้าเข้าไปใกล้เขานะไม่กล้าเข้าไปใกล้เขากลัว กลัวอันตรายอย่างนี้แหละ
สาเหตุหลักของการก่อเหตุคือความคลุ้มคลั่งจากฤทธิ์ของยาเสพติด ส่วนสาเหตุอื่นอยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนครับ
ประวัติของผู้ต้องหาเองเนี่ย ก็เคยก่อเหตุมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปีหกสอง นะครับแล้วก็มีโทษรับโทษไปแล้วโทษ โดนในเรื่องของ เรื่องการยิงปืนหรือพกพาอาวุธปืนในหมู่บ้านเมืองสาธารณะซึ่งโทษรอลงอาญาไป นะครับในส่วนของคดีพยายามฆ่าที่ได้แจ้งไปนั้นเขาไม่โดน นะครับแต่ครั้งเนี้ยเขามาก่อเหตุ ที่มีความรุนแรง เหตุและผลเนี่ยตรรกะที่ออกมาเนี่ยมันน่าจะเป็นประเด็นของการที่เขาเสพยา น่าจะเกินลิมิตแล้ว อยู่ในสภาวะที่ที่ ที่หนัก นะครับแล้วก็ น่าจะมีผลของการฤทธิ์ยาที่ก่อให้ก่อเหตุที่ เกินการที่จะควบคุมยับยั้ง นะครับ
ขณะที่พลเมืองดีขับรถไล่ล่าตามคนร้ายเป็นขณะเดียวกันกับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายก่อเหตุยิงคนตายจึงเร่งตามไล่ล่าจับอยู่เหมือนกันเมื่อคนร้ายจอดรถยิงพลเมืองดีเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาถึงและก็จับกุมทันที
มันยิงไปยิงน้องชายผมที่ตากแดดก่อน
อ๋อ เขามาถามหาเราก่อนใช่ไหม
ยิงโน่นมาก่อน
อืม
นี่คนที่สอง
อ๋อเขาจะมายิงเรา
อืม
แล้วมาเจอเราไหมฮะเขามาเจอเจอ
เจอครับ
เจอนั่ง
วิ่งมามันมาบนถนนมันยกปืนจะยิงไอ้ไผ่ใช่ไหมอะไม่อะเลยหลานมันตบลูก บอกเออเนี่ย ลูกปืนมันใส่ขาโตะแตกเลย
อ๋อเข้ามาหาเราถึงบ้านเลยเหรอครับ
ครับขับไปในบ้านเลย
อ๋อ
คือสมัยก่อนนี่เคยอยู่ที่ที่หมู่เจ็ดที่ยังตานี่
ครับ
เคยอยู่แล้วก็คนที่ตายเนี่ยเป็นผู้ช่วยเก่าผม แต่ไม่เราไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าแต่คนที่ที่ยิงเนี่ยก็คนก็เป็นติดยาเด็กเกเรว่างั้นฮะแต่ก็อยู่กับแม่เขาอะไรเขา
อืม ครับ
หลังจากนั้นเราก็เคยมีประวัติ ยิงพี่เขย
อื
ยิงพี่เขยแต่ว่า
ม
สู้กันแล้วก็ยิงกันก็เจ็บนิดหน่อยเหมือนกันฮะเจ็บนิดหน่อยก็หลังจากนั้นแล้วก็เขาก็ไป
ครับ
ว่าความอะไรไงหรือจะอะไรไงเกี่ยวกับเรื่องคดีความจนหมดคดีแล้วเขาก็ได้เมียแล้วไปอยู่กลางแดด
อื ม
พอไปอยู่กลางแดดแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เป็นคนกลางแดดแล้วก็ไม่ได้ไปสนใจอะไรนานๆมาทีนานๆมาทีแต่เขาว่าไปอยู่กลางแดดก็
ครับ
เกเรว่างั้นเถอะไปอยู่ที่นู่นเกเรทั้งลือทั้งทั้งหมู่เลยว่าเป็นเด็กเกเร
อื ม ครับ
แล้วเรื่องมายิงเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรกันแน่เราก็ไม่ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เรื่องที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นอีกในขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าจับกุมคนร้ายนั้น คนร้ายต่อสู้และใช้อาวุธปืนยิงตำรวจนายหนึ่งได้รับบาดเจ็บ สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจนายนั้นเสียชีวิตครับ
หลังจากที่พอทราบลำดับเหตุการณ์แล้วเนี่ยก็รู้ว่าพอเขายิงรถผมเสร็จมีคนเห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าเขาหักเพื่อจะใส่กระสุนใหม่พอใส่กระสุนใหม่อ่ะเขากำลังไปขึ้นคร่อมรถมอเตอร์ไซค์เพื่อจะสตาร์ทรถ แต่จังหวะนั้นตำรวจมาพอดี พอตำรวจมาพอดีผู้กองเอกครับที่เสียชีวิตนะครับเขาก็พุ่งเข้าชาร์จ พุ่งเข้าชาร์จตัวเขาไอ้นั่นก็ยิงใส่เข้าไปเขาก็ล่วงกันไปทั้งคู่กอดตัวคนร้ายด้วยล่วงไปในมันจะเป็นเหมือนกับท่อระบายน้ำครับ ลงลงไปแล้วก็ตำรวจที่เห็นเหตุการณ์พอได้ยินตำรวจโดนยิงปุ๊บไอ้นั่นก็คนร้ายก็ตะเกียกตะกายจะขึ้น ตำรวจก็เลยยิงเข้ามาสามนัดแล้วก็โดนไอ้เนี่ยโดนคนร้าย
แล้วในขณะนั้นเนี่ย ทางเจ้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการเนี่ยน่าจะนำโดย ร้อยเอกผู้กองเก่งเนี่ยชัยปฏิญญาแสงปานเนี่ยกับพวกรวมสี่นายนะครับ ได้เข้าปฏิบัติการแบบเฉียบพลันนะครับ อาจจะได้มีการพูดคุยได้มีการส่งเสียงกันอยู่แต่ว่าเข้าใจว่าผู้ต้องหาตอนนั้นเนี่ย คงต่อให้รู้เป็นเจ้าที่ก็คงน่าจะยังจะก่อเหตุอยู่ซึ่งเป็นชุดสืบสวนถึงแม้ไม่ได้เครื่องแบบแต่ก็ได้แสดงตนว่าเป็นเจ้าที่แต่ผู้ต้องหาเนี่ย มีอาวุธปืน นะครับอยู่ใน อยู่ในอยู่ในครอบครองนะครับ ถามว่าเจ้าที่ตำรวจเราได้ปฏิบัติการยุทธวิธีไหม ก็ได้ปฏิบัติการยุทธยุทธวิธี นะครับในระดับหนึ่งแต่ว่า ในการที่ออกไปขนาดนั้นเนี่ย การที่จะสวมใส่เสื้อเกราะในฉับพลันทางด่วนเนี่ย อาจจะไม่ทัน นะครับแต่ว่าถามว่าเสื้อเกราะอาจจะมีรถที่ตามมาอีกคันหนึ่งในชุดปฏิบัติการชุดเคลื่อนที่เร็วฝากข้อสังเกตว่าในการปฏิบัติการเฉียบพลันแบบนั้นเนี่ย ดูจากเหตุการณ์และรูปและได้รับงานกระทันหันเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยก่อเหตุที่อุกอาจ นะครับมีการกระทำอย่างต่อเนื่องอย่างบ้าคลั่ง การที่ผู้กองเก่งกับพวกเนี่ยเข้าไปปฏิบัติการโดยเฉียบพลันขนาดนั้นเนี่ย เป็นการกระทำที่กล้าหาญ นะครับ แล้วก็เสี่ยงอันตราย นะครับโดยไม่ได้ได้คิด โดยเป็นห่วง นะครับโดยเป็นห่วงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในภาพรวมเพราะว่าการก่อเหตุได้การรับแจ้งจากทางรายงานทางวิทยุที่รายงานตลอดเวลาเนี่ย ผู้ก่อเหตุเนี่ยถึงแม้เป็นเพียงอาวุธปืนลูกซองแต่ว่าก็มีลูกกระสุนปืนเนี่ยที่เตรียมติดตัวไว้ตลอดเวลาจำนวนหลายนัดนะครับพร้อมใช้แล้วก็ใช้ยิงตลอดตลอดเวลา นะครับ หากไม่มีการยับยั้งของผู้ก่อเก่งกับคณะในวันนั้นเนี่ย อาจจะไปก่อเหตุยิงซ้ำชาวบงชาวบ้านไม่รู้อีหนูอีเหน่อีกอาจจะมีการสูญเสียและบาดเจ็บเพิ่มขึ้นครับ
ทางรายการขอไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นบทเรียนครั้งสำคัญที่จะต้องแก้ไขกับกรณีคนคลั่งและเร่งกำจัดปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังให้มากกว่านี้ครับ
ไม่กลัวอะไรเลยครับคิดอย่างเดียวว่าจะเอาทะเบียนรถให้ตำรวจคิดคิดอย่างเดียวว่า เผื่อตำรวจจะใช้ประโยชน์อะไรได้ก็คิดอย่างเดียวเพราะเราเห็นเหตุการณ์ เผื่อตำรวจมาที่เกิดเหตุอ่ะเขาต้องไปแจ้งความว่าตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเขาก่อเหตุอะไรนะเขาคิดว่ามายิงบ้านหลังนี้แบบก็คือนึกว่าคนร้ายเนี่ยมายิงบ้านหลังนี้อย่างเดียวถ้าเกิดว่าตำรวจมาอ่ามีใครเห็นเหตุการณ์ไหมครับหรืออะไรผมก็จะได้เอาหลักฐานคลิปเนี้ยให้ว่าเนี่ยผมตามรถคนร้ายไปได้เป็นเลขทะเบียนนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะได้ตามคนได้ง่ายขึ้น คิดแค่นั้นเองไม่ได้คิดว่ามันจะมีเรื่อง แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะนั่นเลยเพราะว่าก็มีคนถามว่าเอ้ยผมเอาปืนเอาอะไรติดรถบอกผมไม่มีก็มีกล้องโทรศัพท์ก็กระโจนขึ้นรถเลยครับ
ครั้งนี้บอกตามตรง พี่ก็ว่าพี่ตัวไปเยอะว่าพี่ตัวเสี่ยงเกินไปเพราะพี่มองว่าการจับคนร้ายเดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นต้องตามไปประกบเขาหรอกอย่างกล้องวงจรปิดหน้าร้านแล้วก็มีของทางหลวงก็มี มันมีสามารถเก็บภาพจับคนร้ายได้อยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องแบบเป็นพลเมืองดีแล้วไปเสี่ยงขนาดนั้นเผลอๆจับไม่ได้โดนยิงก็ตายอีก
ข้อหาก็ ฆ่า นะครับเจ้าพนักงาน จริงๆก่อนหน้านี้ก็คือ ได้มีฆ่าอยู่แล้วก็คือฆ่าของ ผู้เสียชีวิตจาก จากผู้เสียหายรายรายแรกจุดที่หนึ่งจุดที่สอง นะครับที่ยิงเข้าบริเวณศีรษะ นะครับมีมีเรื่องของการฆ่าเจ้าพนักงานนะครับ โดยก็มีการเรื่องของการพกพาอาวุธปืนในส่วนพยายามฆ่าก็มีการ พกพาอาวุธปืนในหมู่บ้านเมืองสาธารณะนะครับ ตรงนี้คือโทษ สูงนะครับที่มีโทษจำคุกตลอดชีวิตนะครับถึงถึงประหารชีวิตได้ครับ
จะไปถึงหรือเปล่าตรงจุดนั้นนะครับมีทางขึ้นอยู่
เส้นทางเป็นเส้นทางตาย
สรุปก็คือ
ที่ต้องเลือกเอง เรื่องจริงผ่านจอ